โหมาถึงแล้วฮะหุบเขาไดโนเสาร์ฮะ Dinosaur Valley ดูฮะบรรยากาศ โอ้โหสายพันธุ์อะไรฮะใครรู้บ้างแหมน่ากลัวจริงๆนู่น ตัวใหญ่เลยฮะ โอ้โห
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
นี่ครับก็คือ หุบเขาไดโนเสาร์หรือว่า Dinosaur Valley บอกว่า ไดโนเสาร์นี่มีประมาณสัก320สายพันธุ์นะก็มีร่วม900กว่าตัวที่ เขาปั้นไว้ที่นี่ นะ มาเก็บบรรยากาศฮะน้าเล็กก็ ไม่ได้ขึ้นรถดูนะก็เดินไปเรื่อยๆนะ ให้คุ้มกับ ที่เราอุตส่าห์เข้ามาฟรี <laughs> ลงทุนนะลงทุนมากเลยฮะต้องเข้ามาฟรีนะ อาศัยสิทธิ์ก็คือฉีดวัคซีน ครบอย่างน้อย2เข็มนะ แล้วมีหลักฐานด้วยนะ นี่แหละฮะช่วงดีๆเราต้อง รีบเก็บเกี่ยวนะอย่าพลาดอย่าพลาดนะโอกาสอันดี นะใครว่างมีโอกาสมาเลยฮะนะช่วงนี้ ก่อนวันที่15นะถึงวันที่15นะ15เดือนนี้แหละอีกไม่กี่วันนี้เองวันนี้วันที่7แล้วนะ ก็รีบๆกันหน่อยฮะนะ นี่แหละบนเขาลูกนี้บนหุบเขาลูกนี้ก็จะมีไดโนเสาร์เดี๋ยวเราจะ ขึ้นไปดูเนี่ย เห็นตัวแรกนี่คือยูไทรานัสนะ นี่ฮะทางขึ้นไป เส้นทางที่เดินขึ้นไปนี่ก็จะเป็น เห็นไหมฮะ เหมือนกับทับหลังนารายณ์ <laughs> เป็นทับหลังรูปปั้นต่างๆนี่ เหมือนกับนารายณ์บรรทมศิลป์ ปางต่างๆนะเล็กก็ไม่ค่อยรู้หรอกฮะนะ ก็ พอรู้คร่าวๆนะ นี่ บรรยากาศแบบนี้แหละ เดินขึ้นมา ชั้นแรกนะ ก็จะเป็น เหมือนเส้นทางที่ให้เราเดินได้นะนี่ฮะ นี่ก็จะมี สวนลักษณะของ สวนต่างๆนะ ให้ชมกันบรรยากาศนะข้างบนนั้นเป็นภูเขาจริงๆนะสวยงาม แล้วก็ด้านล่าง นะบรรยากาศสวนนก นกน่าจะเป็นนกฟลามิงโก้ฮะ สวยๆ แล้วก็มีโรงเรือนต่างๆสวนต่างๆอีกเยอะแยะ นะคงเที่ยวไม่หมดฮะมาวันเดียว เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นสนามหญ้าเหมือนสนามกอล์ฟเลย นี่ ตรงนู้นก็เป็น เหมือน เชิงเขาเล็กๆนะ มองฉากไปแล้วก็ฉากหลังจะเป็นภูเขามันก็สวยงามดีฮะเข้ากันดี ก็เดินลุยเข้ามาป่า ในป่านี่ก็เจอแล้วตัวแรกโอ้โห น่ากลัว นะ อัลโลซอรัสนะอัลโล อยู่กับต้นปาล์มบรรยากาศน่ากลัวจริงฮะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของ ดูเหมือนเจดีย์ฮะสวยๆนี่ โอ้เขาสร้างเจดีย์บนสวนหินสวยงามมากๆฮะดู สีทองฮะมันก็จะตัดกับก้อนหินที่เป็นหินสีขาวๆ นี่ นี่แหละใครที่ยังไม่เคยมาลองฮะ หาโอกาสมานะ นี่ สวยงามมากๆและตัวโตๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยฮะ นี่ โอ้ตรงนู้นก็ได้จะเป็นสวนปาล์มเหมือน <laughs> นี่ ตัวใหญ่ฮะสูงประมาณสัก ตึก 2-3 ชั้นนะ เนี่ย ตัวใหญ่จริง นี่นะครับบรรยากาศฮะ หุบเขา ไดโนเสาร์ฮะนะหรือว่าไดโนเสาร์ วัลเล่ บรรยากาศฮะแดดดีฮะวันนี้แดด โอ้โห ก็ถือว่าร้อนพอสมควร นี่ ให้ชมบรรยากาศเป็นไงฮะเนี่ย เห็นแล้ว สดชื่นเลยฮะดูสนามหญ้าข้างล่าง นะเป็นการตกแต่ง สวนสวยๆมาโซนนี้ก็จะเป็น โซนไดโนเสาร์นะ สองข้างถนนก็จะมี ไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆนะฮะ เขาบอกที่นี่มีร่วม320 สายพันธุ์นะ แล้วก็ ปั้นมาประมาณสัก900 กว่าตัวนะฮะ ก็สร้างบรรยากาศฮะนะนี่ สวยๆงามๆโอ้มีทั้งอยู่ในป่าด้วยโอ้โห เห็นแล้วน่ากลัวฮะนะ นี่ ฟังเสียงมัน แต่ละสายพันธุ์มันร้องฮะ โอ้โหดูฟังเสียงแล้วก็จะมี เป็นลำโพงหิน นะ ก็ ใครที่ ยังไม่ได้มาเที่ยวนะก็หาโอกาสมานะฮะ ก็ถือว่าเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้สำหรับลูกหลานนะบุตรหลานของท่านนะจะได้เรียนรู้ว่า ไดโนเสาร์แต่ละสายพันธุ์มันมีลักษณะเป็นแบบไหนนะ ดู ก็ มีคนมาเที่ยวชมกันเยอะนะฮะนะ กล้องอาจจะสั่นๆนิดนึงเพราะเราเดิน ลงมา กระแทกเท้าลงไปมันก็สั่นๆ นี่ ใครที่เดินไม่ไหวก็เนี่ยมีรถฮะบริการ100 บาทฮะบัตร100 บาท นี่ ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นก็โอ้โหเห็นไหม ไดโนเสาร์ที่เรามองกันเห็นเมื่อกี้ตัวสูงเท่า ตึก 2-3 ชั้นเนี่ยนี่แหละฮะ เนี่ยบรรยากาศนั่นเลยก็เก็บมาให้ชมกันนะฮะ ใครที่มีโอกาสก็ลองแวะมาเที่ยวกันฮะ สวนนงนุชนะนู่นฮะดูไปไกลๆนู่นก็